And we will end your week just like a Sunday.
แล้วเกมนี้มันเล่นยังไงวะฮะ ไหนกดตัวไหนกระโดดวะทีม แบบไต่เชือกขึ้นไปอ่ะกดตัวไหนวะ
ยังไง
แบบปล่อยเชือกอ่ะปล่อยเชือกอ๋อนี่ไง เฮ้ยเป็น ฟุ๊บ กดคิวนี่โหนตัวโฮมสวิงสวยๆ ปึ๊บ อึ๊บ เออโอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไหนไททันอยู่ไหน
มึงระวังไททันโมฮอคเลย
ทำไมวะ
แม่งเกรียนชิบหาย
แล้วไอ้นั่นไหนคนไหนเป็นโมฮอควะ
ไม่รู้มันสุ่มบางว่ามันต้องเล่นระดับสูง
แล้วนี่เราเล่นระดับอะไร
ๆง่ายสุดแต่มันไม่ยาก
เอายากดิเอายากเลยดู
ยากกูบอกเลยกูอยู่ในฐาน
ทำไมวะ
ไม่ได้แตะเลย
เฮ้ยกูขอฆ่าไอ้ตัวนั้น
ประเด็นคือแม่งโยนก้อนหินมันโยนก้อนหินได้แล้วมันโยนดักเลย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยข้างหลังอะไรวะ เฮ้ยนี่ไงไอ้โมฮอคนี่ ใช่ไหมไอ้หัวเหลืองๆเนี่ยใช่ไหม
ไหน ไหนวะ
นี่อยู่กับกูเนี่ยใช่ไหม ชึบชึบชึบ
มึงอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ชึบชึบ
กูไม่เห็นยิงพูดิ1 2 3
แป๊บนึงโอ๊ยมันตามหลังเฮียเชี่ยแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยเอาไงต่อวะ เดี๋ยว
คุกเออใช่
ใช่ไหม
บอกให้มึงยิงผู้กูบอกให้มึงยิงผู้กูไม่รู้มึง
ยิงผู้ กดตัวไหนวะ
เลข1 2 3ตามสีเลย
1 2 3อะไรเนี่ย please alpha 1อะไรเนี่ย please alpha 2อะไรวะ เมาส์1นี่ไงกด space bar ดิ
เย็น
อ๋อมุมมองใช่ไหมนี่ไงดูมึงอยู่ โหเฮ้ยแม่งผิวอ่ะ อือหืออุ้ย ฆ่ามันฆ่ามัน โอ้โห3 คิวแล้ว โคตรโหดอ่ะบอกเลย
ดาบมันพังเร็วไว้ skill อะ
อ๋อมีดาบมี skill ด้วยเหรอ
มีดิ
เรียนยังไงวะ
แล้วแต่ตัว
อ๋อแล้วกูเล่นตัวอะไรอ่ะ
แต่ถ้ามึงอยากสร้างเองไหม ออกกด P แล้วออกเลย
กูพากไม่ได้อ่ะ
กด ESC ให้จอเล็กลง
ไม่เอา ไม่เอาเล่นต่อ
ออกมา
ไม่เอาอยากเล่นนี่ก็
เดี๋ยวกูจะปิดคอมเดี๋ยวมึงก็สร้างไม่เป็น
เดี๋ยวไม่แป๊บเดียวขอเล่นหน่อยรอบนึง รอบเดียว กูเล่นไม่เป็นหรอกเล่นแป๊บเดียว
ในห้อง เอา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเล่นไงวะชึบเกาะตรงนี้ชึบ เกาะแล้วก็ขึ้นแบบนี้ชึบแล้วก็ spacebar ชึบกระโดดชึบ ไหนไหนไททัน มัน spawn มาเรื่อยเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ มึงฆ่าได้10ตัวมึงก็ชนะถ้ามึงเล่นด่านนี้
แล้วลานอื่นอ่ะ
แต่ด่านอื่นจะยาก ด่านอื่นก็เป็นพวกป่าพวกอะไร
เฮ้ยมีป่าด้วยเหรอ
แล้วก็มีแอนนี่ แล้วก็มีไททันผู้หญิง
เย็ด ฮะ
แล้วก็มีแอนนี่ไททันผู้หญิงนั่นแหละ ตัวที่แม่งโคตร ไม่ได้แตะเลยเหี้ย
เฮ้ยลอยตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยเกไอสัตว์โอ้โอ้เดี๋ยว
มึงอยู่ไหนมึงกด1 2 3ดิเลขอะบนตัวคิวอะ
นี่ไง1 1 1นี่ไง2 3
เอ้ยโดดลงมาเจอเลยอะ
เฮ้ย มันวิ่งเร็วจังอ่ะเฮ้ยมีตัวใหม่ปะโอ้ย ไอสัตว์คนตีนคนตีนโอ้อ้าเออชิบ ชิบ เฮ้ยเอ้ยเอ้าเดี๋ยว ปุ๊บ ชิบ
คูลดาวเสร็จเมื่อไหร่ยิงอีกรอบนึง
เฮ้ยกดชิปมันช่วยอะไรวะ
ปล่อยแก๊สให้เราพุ่งเร็วขึ้น
โอ้ไม่จำเป็นว่ะระดับนี้แล้วไม่
ไม่เห็นในการ์ตูนเราไม่เห็นในการ์ตูนตอนมันปล่อย
กูเห็นกูดูบ่อยตอนที่5แล้วเนี่ย
ไม่ดูจนจบมึงไม่รู้เนื้อเรื่อง ไม่ดูจนจบมึง
เฮ้ยกูขอฆ่าไอ้นี่มานี่เดี๋ยวขอฆ่าสักตัวก่อนก็ได้
กดยิงพูดดิ
1 2 3โอ้ย เฮ้ยแล้วโอ้ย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  ตายตายดิทีมไม่ตายอ่ะเฮ้ย
ลาสช็อต
อ้าว เฮ้ยมันตายแล้วโอ้สุดยอดเป็นไงดูกูเก่งเก่ง
มีอีกตัวหนึ่ง
ไหนไหนไหนกดจุดพุจุดพุ
ตัวเล็ก
จุดพุดิ ไหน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 อ๋อถอยไปถอยไปฟุบ ชึบฟุบอ้าว ไหนไหนไหน ไหนวะ ถอยถอยถอย พี่มาแล้ว อ้าว
เพื่อ
อะไรวะ ใครสันหลังมันโอ้ยโจโอ้ เฮ้ยมันต้องฟันแบบนี้เหรอวะ
ฟันคอไง
ฟันคอ
ปลาย
เฮ้ยแล้วเฮ้ย
ปลายคอไงมึงไม่ได้ดูในการ์ตูนเลยไอ้เหี้ยมึงจะหลุดง่าย
เฮ้ยมัน เฮ้ยดูดิดูดิมันมีสไลด์หลบด้วยอุ้ยอู้มันเฟี้ยว อุ้ย
น้ำมานี่
ไหนไหนไหน เฮ้ย
มาฆ่าตัวนี้ดิ
ถอยไปถอยไปเดี๋ยวฆ่าเองเดี๋ยวฆ่าเอง มันอยู่ไหน
เห็นกูไหมเนี่ย
ไอ้แดงๆนี่เหรอ
มึงตามลูกศรมามันชี้อยู่
กูเห็นอยู่เห็นอยู่ไหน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 
ด้านหน้ากูเนี่ย เห็นไหมหัวแดง
ไอ้หัวแดงๆเนี่ยเหรอ
เออ
ดูดูดู ดูจำแล้วทำตามดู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 
วิปริต
มันหลบหลบเหรอมึงหลบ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 เหรอ
ไอ้เหี้ยเจ้า
มึงหลบ
จัมเปอร์จัมเปอร์
มึงหลบมึงหลบเหรอมึงหลบ โอ้ย โอ้ยโอ้ยตายดิเหี้ย ทีมทีมทีม วู้
ปั่นโดนด้วยไหม
ทำไมไม่ตายวะเอา หมดยังหมดยังหมดยัง
เหลืออีก5ตัวในแบบ
ไหนวะไหนวะหาหาหา
หา
เอ้ยไม่ต้องห่วง ชึบ
นี่กูจะย้อนกลับมาทำไมเนี่ย
ชึบ
เดี๋ยวขึ้นกำแพงดีกว่า
โอ้ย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  เฮ้ยขึ้นกำแพงได้ด้วยเหรอ
ได้ถ้ามึงยิงขึ้นเป็น
แล้วขึ้นไงวะ
บินขึ้นมา
โอ้ยมันสปินเร็วๆด้วยสวยสวยสวย
อย่ายิงเล่นเปลืองแก๊ส
อ้าวแล้วแก๊สจะหมดอ่ะ
หมดก็ไปเติม
เติมตรงไหนอ่ะ
ฐาน ตรงที่เราเกิด
ไปจุดพูดิฐานไหนวะ
เอ้ยโดนไล่
ไหนอ่ะ
เอากำตายเลย
เฮ้ยฐานตรงไหนอ่ะ นี่เหรอนั่นใช่ไหมฐานอ่ะ
ตามกูมามึงเห็นไหมบนฟ้ามองดิกูบินอยู่เนี่ย
ไหนวะ โอ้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 แหลกแหลก เฮ้ยแล้วมัน เอ้าเฮ้ยแก๊สจะหมดแล้วอ่ะมันเหลืองเหลืองแล้วเนี่ย
มันก็มา
ไหนวะไปตรงไหน
กูมีหูดาว
เห็นกูไหมเนี่ย อ๋อนั่นไงตรงไอ้ ภูนั่นเหรอ
เออ
เฮ้ยกูว่ากูเดินเอาดีกว่าวะ ไหนอะจุดพลุใหม่ดิ อ๋อนี่ไง ไอ้ประตูนั่นเหรอ
อืม
ชึบ ชึบโอ้เริ่มชินเริ่มชิน เริ่มเป็นละเริ่มเป็นละ โอ้ยที
ครับแป๊บนึง
มแก๊สแดงแก๊สแดง
มาถามมาถึงยังอ่ะ
หมดแล้วอะแก๊สหมดอะ ทีมไปฆ่าเลยกูรู้แล้วว่ามันอยู่ไหนไปเลยไปเลย เฮ้ยขึ้นกำแพงได้ด้วยเหรอ
ได้ถ้ามึงยิงขึ้นเป็น
แล้วขึ้นไงวะ
บินขึ้นมา
โอ้ยมันสปินเร็วๆด้วยสวยสวยสวย
อย่ายิงเล่นเปลืองแก๊ส
อ้าวแล้วแก๊สจะหมดอ่ะ
หมดก็ไปเติม
เติมตรงไหนอ่ะ
ฐาน ตรงที่เราเกิด
ไปจุดพูดิฐานไหนวะ
เอ้ยโดนไล่
ไหนอะ
เอากำตายเลย
เฮ้ยฐานตรงไหนอะ นี่เหรอนั่นใช่ไหมฐานอะ
ตามกูมามึงเห็นไหมบนฟ้ามองดิกูบินอยู่เนี่ย
ไหนวะ โอ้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 แหลกแหลก เฮ้ยแล้วมัน เอ้าเฮ้ยแก๊สจะหมดแล้วอะมันเหลืองเหลืองแล้วเนี่ย
มันก็มา
ไหนวะไปตรงไหน
กูไม่อยู่ดาว
เห็นกูไหมเนี่ย อ๋อนั่นไงตรงไอ้ ภูนั่นเหรอ
เออ
เฮ้ยกูว่ากูเดินเอาดีกว่าวะ ไหนอะจุดพูใหม่ดิ อ๋อนี่ไง ไอ้ประตูนั่นเหรอ
อืม
ชึบ ชึบโอ้เริ่มชินเริ่มชิน เริ่มเป็นละเริ่มเป็นละ โอ้ยที
ครับแป๊บนึง
มแก๊สแดงแก๊สแดง
มึงมาถามมาถึงยังไง
หมดแล้วอะแก๊สหมดอะ ทีมไปฆ่าเลยกูรู้แล้วว่ามันอยู่ไหนไปเลยไปเลย เดี๋ยวตอนนี้ขอไปเติมแก๊สก่อนแก๊สหมด
มึงไปผิดทางหรือเปล่า
แล้ว นี่ทางนี้ถูกแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ไหม
เดี๋ยว
ตรงนี้ปะ จึ๊บ เอ้า แก๊สอะ
ตรงนี้มึงเห็นแสงไหมเนี่ย
อ๋อไอ้ขาวๆนี่เหรอ
เออยืนเฉยๆตรงแสง
นานปะ
แป๊บเดียว
อึ๊บ อ๋อโอ้เติมแก๊สโอ้เย็ดเคไปฆ่ามัน
เติมแก๊สเติมดาบ กดตัว R reload ดาบดิ
โอ้ยเป็นไม่ต้องสอน
ไหน
โอ้ระดับไหนแล้วกดชิปเพื่อเพิ่มความเร็วไททันฉันจะไปฆ่าแก ชึบ
เออ
โอ้โอ้
กินข้าวอ่ะเดี๋ยวมา
โอ้ ได้เบอร์ได้เบอร์ ไททันอยู่ไหนวะไททันไอไททัน นั่นไงไททัน นี่เดี๋ยวฆ่ามัน วู้ นั่นไงมานี่ ฟุบ อ้าวไม่ถึง โอ้ยอะไรวะอู อึ๊บ เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ เจอแล้วเจอแล้ว ไหนไหนอยู่ไหน โอ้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 อะไรเนี่ย เฮ้ย เล็งดีๆโอ้ยไม่โดนอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนไหนโอ้โอ้อยู่ไหนอยู่ไหน ชึบชึบ ชึบ ชึบ ชึบโอ้ยโอ้ โอ้ยมันวิ่งมาแล้ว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 มันวิ่งมาแล้ว อะไรไม่ได้กินไม่ได้กิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 เอ้า มันนอนทับอ่ะดูดิโอ้อ๋อเห็นแต่หัวเอาบัก
เอา เอาศพใครเนี่ย
ศพกู ฆ่ามันดิฆ่ามันทีมฆ่ามัน
มันตายแล้ว
มันตายแล้วไปได้ให้จบ
โอ้ดาบเป็นชิ้นๆเลย
อ๋อแล้วดูยังไงวะกด spacebar หรืออะไร เฮ้ยกดตัวไหนดูวะ
แป๊บนึง
เอาค้างทีมค้าง
ค้างยังไง
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นขอ นั่งอะไรนั่งอะไรมานี่มานี่ เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
คลิกขวาดู
วิ่งเลย ได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง
น้ำดูนี่วิ่งแข่งกันไหมน้ำดูนี่เดี๋ยวไม่ฆ่าวิ่งแข่งกันไหม
อย่าชึบ โอ้อันนี้เป็นดูลองให้กูเล่นดูดิ เล็งถอย เล็งตรงไขสันหลัง อาจจะ
อาจจะอ้าวกำติด ขอโทษครับ
โอ้เดี๋ยว เอาแล้วไอ้ยิงมันใช้ครั้งไม่ได้วะ เอา
ครูดาวก็ดูนะ โอโมฮอคน้ำโมฮอคโมฮอคโมฮอค
โอ้ อะไร ฟันไม่รู้ไม่สน เกาะกำแพงเกาะกำแพงเกาะกำแพง
โอ้
บิน แล้วสรุปมันเล่นยังไงวะเนี่ย
อย่าจับก้อนหินนะเว้ย
เฮ้ยไอโมฮองทำไมวะ
โหดไง
โอ้ยน่าจะให้กูฆ่าเฮ้ยกูฆ่าไอโมฮอค
จะเข้า แน่ใจจะฆ่ามัน
ไม่ต้องห่วงน้องพี่นี่ระดับไหนแล้วชึบ ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก บิน ชึบ โอ้ย มันบังคับยากจังวะไอเชือกดำๆเนี่ย เฮ้ยทีมฆ่าโมฮอคหน่อย เปลี่ยนกัน
ฆ่าไงกูฆ่าแล้วเนี่ย
นี่ไงมันอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นกำแพงดีกว่าวะ
แทบไม่มีจังหวะให้ฆ่า
ชึบอ๋อทำไมขึ้นกำแพงไม่ได้วะ
มึงมายืนที่เดิมดีเอา
ไม่เอากูจะฆ่าไอเด็กนี่ไอเด็กเอาเด็ก
กูล่อไว้มึงก็ไม่มาเอา
โอ๊ยทำไมไม่โดนทำไมไม่โดน อีเด็กมันกินกูแล้วทีม
อาก่อย
คุยกูเลิกเล่น